กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากร สมาชิกวุฒิสภาครับ การที่เราต้องมาอภิปรายกันวันนี้เพื่อพยายามออกแบบกระบวนการประชามติเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ที่เกิดจากรัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหาร ทั้งๆที่จริงๆแล้วการทำประชามติครั้งนี้ไม่มีความจำเป็นต้องทำด้วยซ้ำนะครับเพราะไม่ได้มีกำหนดไว้ในกฎหมายแต่อย่างใด แต่อย่างว่าครับ ประเทศเราเป็นประเทศของนักร้องและการตีความ เมื่อครม.ชุดที่แล้วมีมติให้ต้องทำประชามติเราก็คงต้องเดินหน้าต่อไปพรบประชามติฉบับนี้นะฮะที่กรรมาธิการฝั่งวุฒิสภาทำการศึกษาและมีการกลับมติในชั้นกรรมาธิการที่ตอนแรกก็ตกลงกันได้นะครับว่าจะยืนตามร่างที่มาจากสภาผู้แทน แต่หลังจากได้ฟังรายงานคณะกรรมาธิการแล้ววันนี้นะฮะท่านก็ไม่ได้ให้เหตุผลว่าทำไมถึงกลับมติเลยนะครับ ผมคิดว่าประชาชนอยากฟังเหตุผล จากกรรมาธิการทุกท่านที่โหวตกลับมติในการประชุมครั้งที่ 5 ที่ผ่านมา ถ้าวุฒิสภาเรายืนยันกลับมติไปใช้การโหวตแบบเสียงข้างมาก2ชั้นนี่คือการสร้างปัญหาขึ้นมาใหม่อัน อาจก่อให้เกิดการชะงักงานของกระบวนการประชาธิปไตยด้วยการทำให้พื้นที่ทางความคิดในการมุ่งแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างหรือพื้นที่ตรงกลางทางสังคมเป็นไปได้ยากมากขึ้น จนอาจทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองบานปลายมากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันครับและปัญหาที่ว่ากำลังจะเกิดขึ้นผ่านปมปัญหา3ปมนี้ฮะ ปมแรกก็คือการ ใช้การโหวตประชามติแบบ Double Majority หรือเสียงข้างมาก2ชั้นจะทำให้เกิดปัญหาความคลาดเคลื่อนและไม่เป็นธรรมของเสียงโหวต ทุกท่านทราบไหมครับว่าพรบประชามติที่เรากำลังพิจารณาฉบับนี้จะถือว่ามีข้อยุติได้ต้องผ่าน2เงื่อนไข เงื่อนไขแรกนะครับก็คือผู้มาใช้สิทธิ์ต้องออกเสียง ต้องมีจำนวนเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ เงื่อนไขนี้เข้าใจได้เพราะเป็นปกติตามหลักเสียงข้างมากของระบอบประชาธิปไตย แต่อีกเงื่อนไขหนึ่งคือเสียงข้างมากต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงอันนี้ที่จะทำให้มีปัญหาครับเงื่อนไขนี้อาจนำไปสู่ช่องโหว่ให้เกิดการคลาดเคลื่อนในการแสดงเจตจำนงของผู้คนผ่านการทำประชามติ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมไม่เห็นด้วยกับคำถามประชามตินี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางนะครับเสียค่ารถเสียเวลาไปโหวตผมก็แค่นอนอยู่บ้านเฉยๆเพราะสุดท้ายเนี่ยเสียงจากคนไม่เห็นด้วยอย่างผมก็จะไปรวมกับเสียงคนที่ไม่มีเวลามาโหวตหรือไม่ได้สนใจที่จะไปโหวต จนสุดท้ายถ้ารวมกันแล้วเกินครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์โหวตประชามตินั้นก็จะไม่ผ่านโดยปริยายครับแบบนี้เราจะเรียกว่า เป็นการลงประชามติที่ชอบธรรมได้หรือไม่ ปมปัญหาที่2คือความคลุมเครือของหลักการทุกวันนี้ในนานาอารยประเทศที่มีการโหวตประชามติแบบเสียงข้างมาก2ชั้นเนี่ยมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะปัญหาความคลาดเคลื่อนและไม่เป็นธรรมอย่างที่ผมได้กล่าวไปในข้อแรก แต่ถ้าถามว่ายังมีการใช้หลักคิดเสียงข้างมาก2ชั้นอยู่ไหมก็ต้องตอบว่ามีแต่บริบทที่เขาใช้เนี่ยแตกต่างจากสิ่งที่ประเทศเราเป็นมากนะฮะยกตัวอย่างประเทศที่ปกครองแบบสหพันธรัฐอย่างออสเตรเลียก็มีการนำหลักการเสียงข้างมาก2ชั้นนี้มาใช้ ชั้นที่1ก็คือเสียงข้างมากของคนโหวตทั่วประเทศต้องเกินครึ่งหนึ่ง อันนี้คือเหมือนของเราแต่ชั้นที่2ของเขาเนี่ยต้องมีมลรัฐเห็นด้วยเกินครึ่ง คือในออสเตรเลียมีทั้งหมด 6 รัฐนะครับ หมายความว่าต้องมี 4 รัฐที่คนในรัฐเนี่ยโหวตเห็นด้วยเกินครึ่งหนึ่ง เหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะว่าต้องการป้องกันไม่ให้มลรัฐที่ประชากรเยอะเอาเปรียบมลรัฐที่มีประชากรน้อยกว่าครับ ลองมาดูตัวอย่างของสหภาพยุโรปที่เป็นองค์กรระดับนานาชาติบ้างนะฮะ ก็มีการนำหลักการนี้มาใช้ ถ้าเป็นข้อเสนอที่เสนอโดยคณะกรรมการผู้แทนระดับสูงของสภานะครับ ชั้นที่ 1 ต้องมีคนโหวตเกินกึ่งหนึ่งคือ 55%หรือต้องมีประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยอย่างน้อย 15 ประเทศจากทั้งหมด 27 ประเทศโหวตเห็นชอบ ขณะที่ชั้นที่ 2 ต้องได้รับการสนับสนุนจาก Member State Representatives นะครับ อย่างน้อย 65%ถึงจะผ่าน เหตุผลก็เป็นเหตุผลเดียวกับออสเตรเลียนะครับ คือป้องกันไม่ให้ประเทศที่เป็นส่วนน้อยเนี่ยเสียเปรียบ ทีนี้เรามาดูบริบทในไทยอีกครั้งนะฮะ เรามีการปกครองแบบสหพันธรัฐหรือแบบรัฐเดี่ยวครับ คือผมนึกไม่ออกเลยว่าที่เราจะพิจารณาใช้หลักการเสียงข้างมาก 2 ชั้นเนี่ยทำไปเพื่ออะไร นอกเสียจากจะทำให้การได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั้นยากขึ้นไปอีก ปมปัญหาที่ 3 คือความสองมาตรฐานของการใช้กฎหมาย ในประวัติศาสตร์การออกแบบรัฐธรรมนูญไทยที่ผ่านมาครับ หลักการเสียงข้างมากเป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญเพียงอันเดียวที่เราใช้ในการรับรองความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญในหลายสิบปีก่อนหน้านี้เลยนะครับ ถึงจะเคยมีการเพิ่มหลักการขั้นต่ำของผู้มาออกเสียงเข้ามานะฮะอย่างที่เราเห็นในรัฐธรรมนูญเมื่อปี 40 เนี่ยที่ระบุว่าผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงต้องมาออกเสียงเกิน1 ใน 5 ถึงจะผ่านเงื่อนไขได้ แต่เงื่อนไขนี้ก็ดูไม่ได้สร้างภาระอะไรให้เรามากนัก แต่ปัจจุบันนะครับแม้บ้านเราจะมีการเขียนกฎหมายให้ใช้หลักการเสียงข้างมาก 2 ชั้นในพรบประกอบรัฐธรรมนูญฉบับปี 52 นะครับแต่ยังไม่เคยมีการถูกนำมาใช้จริงสักครั้งเลย และเชื่อไหมฮะในการลงมติในปี 2559 เนี่ยเพื่อรับรองรัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหาร มีการแก้ให้กลับมาใช้แบบ simple majority ซะแบบนั้น เหตุผลเดียวที่นึกได้เหมือนเดิมก็คือคสช.กลัวว่าจะโหวตประชามติไม่ผ่านครับ ตอนนั้นคสช.เปลี่ยนไปใช้หลักการเสียงข้างมากชั้นเดียว แล้วตอนนี้อยู่ๆดีๆกฎหมายภายใต้แม่บทรัฐธรรมนูญอย่างพรบประชามติปี 64 เนี่ยก็โผล่มาบอกว่าเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยไม่พอแล้วนะครับ ต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงด้วย ทำไมครับ พอเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนทำไมต้องทำให้มันยากทำไมต้องทำให้มันซับซ้อนขึ้นมาด้วย ถึงตรงนี้ก็น่าสงสัยนะครับว่าทำไมประชามติรัฐธรรมนูญฉบับก่อนหน้าที่ถูกร่างภายใต้โครงสร้างการเมืองของคณะรัฐประหารกลับไม่ต้องเจอความยากลำบากท้าทายแบบเดียวกัน สิ่งนี้จะสร้างคำถามและความคลางแคลงใจให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนว่านี่เป็นความสองมาตรฐานของกฎหมายไทยที่ถูกใช้โดยกลุ่มคนที่มีอำนาจที่ทำให้ประเทศไทยยังไปไม่ถึงรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนสักที สุดท้ายนี้ครับ เราวุฒิสภาถ้าเราลงมติเห็นชอบให้มีการใช้หลักการเสียงข้างมาก2ชั้นจะทำให้พรบประชามตินี้ต้องถูกตีกลับและอาจต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมเพื่อศึกษาอีก60วันผลที่ตามมาก็คือจะทำให้ไม่สามารถจัดประชามติวันเดียวกับการเลือกตั้งใหญ่ท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นต้นปีหน้าอย่างแน่นอน คำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้เราต้องเสียเวลาเสียทั้งงบประมาณและเสียความเชื่อมั่นจากประชาชนใช่หรือไม่ และยิ่งถ้าพิจารณาจากความพยายามให้การตั้งให้มีหลักการเสียงข้างมาก2ชั้น ซึ่งทำให้การลงประชามติเนี่ยยากขึ้นไปอีกคำถามที่จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับก็คือ นี่นับว่าเป็นการฉุดรั้งประชาธิปไตยใช่หรือไม่ นี่ถือว่าเป็นการไม่เคารพเสียงประชาชนใช่หรือไม่ ผมเชื่อว่าสังคมไทยอยู่ในความขัดแย้งและปัญหารัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหารมานานพอแล้วครับ ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่าน เราควรรีบหาฉันทามติทางสังคม ผ่านรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เราควรรีบเปิดพื้นที่ตรงกลางของสังคมนะครับ ที่ทุกฝ่ายสามารถอยู่ร่วมกันได้มากขึ้น ผมในฐานะวุฒิสภา อันมีหน้าที่ธำรงไว้ซึ่งระบอบการปกครองตามหลักประชาธิปไตย อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ที่ยังเชื่อว่าสังคมยังต้องการพื้นที่ตรงกลางร่วมกัน วันนี้นะครับเรามาลงมติร่วมกันยกเลิกหลักการเสียงข้างมาก2ชั้นในพระราชบัญญัติประชามติ 2564 ขอบคุณครับ